สวัสดีค่ะ ป้าป้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกท่านทุกคนเด้อค่ะเด้อจากคลิปที่แล้วจากคลิปที่ผ่านมา ตอนนี้ยายสนกลับมาบ้านแล้วค่ะพี่น้องๆคนไหนที่ว่าได้เข้าไปชมในคลิปที่แล้วเด้อค่ะเด้อตอนนั้นเราไปนู่นนะคะ
และวันเวลา
ไปหาซันตาคลอสกันกลับไปหาเอลซ่ากัน
เก็บเห็ด
แต่ตอนนี้ได้กลับมาบ้านแล้วค่ะ
เข้าป่าอย่างสุขใจ
พอมาถึงบ้านพี่น้องจ๋า
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
หิมะตก คืนเดียวเป็นอย่างกันนี้เลยค่ะ
ตารักเลี้ยงกายผจญภัย
วันที่ยายสนมาหิมะแค่นิดเดียวแต่วันนี้
เข้าป่าเข้าใจ
โอ้โหหนาปึ๊กมาเลยค่ะ ตกทั้งวันทั้งคืน
ยายเข้าใจไออุ่น
เมื่อเช้าคุณตาก็มาดันหิมะตั้งแต่นู้นนะคะหกโมงเช้าเพราะว่าคุณตาเขาจะตื่นแต่เช้าทุกวัน ถามว่าอุณหภูมิติดลบเยอะไหมตอนนี้อุณหภูมิติดลบอยู่ที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองเด้อค่ะเด้อ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋านี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดนของพวกเราอยู่อยู่ในบ้านพี่น้องจ๋าหนาวสุดๆทำไมถึงบอกว่าอยู่ในบ้านหนาวสุดๆ อยู่ในบ้านยายสนก็แค่สิบเอ็ดองศาบวกเด้อค่ะเด้อ บวกสิบเอ็ดองศาอยู่ในบ้าน แต่ข้างนอกสิบสอง สิบ สิบองศาสิบเอ็ด สิบสององศานี่ก็ ถามว่าหนาวไหมมันก็พออยู่ค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าเพราะว่าพวกเราก็อยู่กัน ถามว่าจะชินไหม มันก็ไม่ชินหรอกค่ะ แต่ก็ออกมาค่ะ อยู่ในบ้านนานๆไม่ได้ มันจะไม่สบายเนาะค่ะเนาะค่ะในการเป็นอยู่ของเราต้องอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นทำไมถึงบอกว่าอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็น
นี่แหละ
การที่อยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นก็คือว่าอยู่ให้ได้เราก็ต้องปรับตัวกับเขาให้ได้ค่ะ ในอากาศในอุณหภูมิของที่นี่เนาะค่ะเนาะถึงจะจะหนาวอย่างไรเราก็ต้องอยู่กับเขาให้ได้ค่ะ แล้วก็การอยู่ให้เป็นค่ะพี่ๆน้องๆค่ะทำไมถึงบอกว่าการอยู่ให้เป็นอยู่ให้เป็นเราก็ต้องปรับสภาพในครอบครัวของเราเนาะค่ะ อยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นเนาะค่ะเนาะ ถ้าสมมุติว่าเรามาใหม่ๆเด้อค่ะ ก็ต้องอยู่ให้เป็นเด้อค่ะ ดูค่ะ ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษา ค่อยๆ แบบอย่างเรามาอยู่กับสามีหรือว่ากับแฟน เรายังอาจจะไม่รู้จักนิสัยเขานักหนาเราก็ต้องอยู่ให้เป็นค่ะ ต้องสังเกตว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควร เราควรจะปรับตัวเข้ากับเขาแบบไหนเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า แล้วการปรับตัวหากันน่ะมันยากมากค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะทำไมถึงบอกว่า การปรับตัวหากันนะมันยากมาก เพราะว่าบางทีเราอาจจะปรับกับเขาด้วยค่ะเด้อแต่สำหรับเขาไม่คิดที่จะปรับเลยอย่างกันนั้นมันก็ยากค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ เราพยายามจะปรับเข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตาม เขากินอย่างไรเราก็กินอย่างนั้น เขาอยู่แบบไหนเราก็อยู่แบบนั้น แต่สำหรับเขาบางทีบางท่านบางคนนะคะเด้อเขาก็ไม่ปรับเข้ากับเราแล้วทีนี้เราจะทำอย่างไรก็มาฟังกันค่ะ ถ้าหากเราพยายามแล้วค่ะ เราพยายามที่จะปรับตัวเข้าหาเขาแล้วค่ะ ถ้าเขาไม่จูนหาเราหรือว่าเขาไม่พยายามปรับตัวหาเราค่ะ พี่ๆน้องๆ อันนี้เป็นงานหนักของเราค่ะทำไมถึงงานหนักของเราต้องใช้ความอดทนกันอย่างมากค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เพราะว่าในประสบการณ์ชีวิตในต่างแดนของยายสนเนาะค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าเพราะว่ายายสนก็ อยู่จะยี่สิบปีแล้วค่ะ แต่ยายสนกับคุณตาแต่งงานกันมา ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ แต่ยายสนมาอยู่ที่นี่ได้สิบเก้าจะยี่สิบปีในเดือนกุมภานี่เนาะค่ะเนาะแต่ทีนี้ถ้าหากเขาไม่ปรับตัวเข้าหาเราอันนั้นจะยากมากค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ สุดยากมาก แต่ทีนี้เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆคิด ค่อยๆใช้สติเด้อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ให้ใช้สติเราให้มากที่สุด เพราะว่ายายสนเคยเจอประสบการณ์ ประสบการณ์ อันนี้มาแล้วค่ะคางแข็งพี่น้องพูดยากมาก บางทีเราจะพูดอีกอย่างมันก็ไปอย่าง เพราะว่าความหนาวมันดึงเอาไว้ค่ะ ลิ้นพัน ลิ้นแข็งค่ะ พี่น้องค่ะคางแข็งค่ะ ถ้าจะคุยในบ้านก็แสงแสงไม่พอเด้อค่ะยายสนถึงบอกว่าบางทีบางโอกาสยายสนถ้าว่าไม่หนาวจัดยายสนก็จะมายืนคุยกับพี่ๆน้องๆที่ข้างนอกบ้านเนาะค่ะเพราะว่าอยู่ในบ้านแสงมันไม่พอมั่งอะไรมั่งเสียงนู่นเสียงนี่มั่งเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเจองานหนักเพราะว่าอย่างเช่นสามีของเราเขาไม่พยายามปรับตัวเข้าหาเราเราก็ต้องปรับตัวเข้าหาเขาแต่ทีนี้เราจะลำบากมากยากมากค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ
ทำไมเราถึง
คนไหนมาใหม่เด้อค่ะเด้อก็พยายามอดทนสำหรับคนที่มาเก่าแล้วก็อาจจะรู้นะคะพี่ๆน้องๆจ๋านั่นแหละค่ะ เราต้องอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นค่ะพี่ๆน้องๆถ้าว่า เรายิ่งดิ้นมันจะยิ่งรัดทำไมถึงบอกว่ายิ่งดิ้นยิ่งรัด เดี๋ยวจะ พอไปพอไป ไปเจอเพื่อนเจอฝูงไปโรงเรียนไปอะไรอย่างกันนั้นเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆอย่าไปเปรียบเทียบกับครอบครัวอื่นเด้อค่ะ ให้ฟังไว้แล้วก็เฉยๆไว้ค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ มีอะไรในครอบครัวเราอย่าไปพูดเยอะ ถ้าพูดเยอะบางคนเขาดีเขาก็จะ เขาจะก็จะเข้าใจเราค่ะ แล้วทีนี้ถ้าบางคนเขาจะยุส่งเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ทำไมถึงบอกว่าบางคนเขาจะยุส่งบางคนเขาก็จะเบะปากใส่เราเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เพราะว่าบางคนน่ะเขาจะเขาจะแบบไม่เหมือนเราเข้ามาแล้วเขา perfect ทุกอย่างสมมุติยกตัวอย่างแบบยายสนยายสนมาไม่ได้ perfect อะไรนักหนาเด้อค่ะ แล้วทีนี้เราก็ต้องอดทน เวลาเราไปเล่าไปพูดอะไรให้เขา ให้ใครเขาฟัง คนไหนเขารักเรา เขาสงสารเรา เขาก็อืมให้กำลังใจเรา แต่สำหรับคนไหนที่ว่าเขาไม่ถูกชะตากับเราอะไรอย่างกันนี้ค่ะ โดยที่เราไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้เขา เขาก็จะหมั่นไส้ เขาก็จะเบะปากให้เราค่ะ อันนี้ในประสบการณ์ที่ยายสนเคยเจอมายายสนก็ ก็มาเล่าสู่พี่ๆน้องๆ คนที่มาทีหลังให้ฟังเด้อค่ะ บ้านไปตลาดมา ทำไมถึงบอกว่ามาเล่าสู่ให้คนที่มาทีหลังให้ฟังค่ะ เพราะว่าเราก็เจอประสบการณ์มาเยอะสำหรับคน ตอนที่มาใหม่ๆเราไปในเมืองเนาะค่ะเนาะเราไปอยู่ในเมืองแล้วทีนี้เราไปโรงเรียนเราไปคุยไปอะไรสำหรับเราเจออะไรมามั่ง เราไปพูดให้เพื่อนให้ฝูงฟังนะพี่ๆน้องๆจ๋าอันนี้ยายสนจะเล่าสู่ให้ฟัง มีอะไรให้เฉยๆไว้ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ดูเอาไว้สำหรับ สำหรับสามีที่ว่ามันยากนักอะไรนักอะไรอย่างกันนี้ คนที่เราจะคุยได้ คนที่เราจะสมควรที่ไปพูดให้เขาฟังได้ คือใครค่ะ คุณครูค่ะ ถ้าสมมุติไปโรงเรียนก็แย้มๆให้คุณครูฟัง นั่นแหละค่ะ คุณครูเขาจะดูเราดูเราดีมากค่ะ พี่ๆน้องๆยายสนก็อยู่ได้เฉพาะครูส่วนหนึ่ง แล้วก็เพื่อนที่ดีอีกส่วนหนึ่งค่ะ แต่สำหรับเพื่อนค่ะ เพื่อนที่ดีก็มีค่ะ เลือกคบเอาไม่ใช่ยายสนว่าเขาจะไม่ดีทุกคนเสมอไปอย่างเช่นยายสนเหมือนกันยายสนก็ไม่ดีสำหรับทุกคนเสมอไปค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เราก็ต้องยกตัวอย่างตัวเราเองค่ะทำไมถึงบอกว่ายายสนก็ไม่ได้ดีกับเพื่อนทุกคนเสมอไป เพราะว่ายายสนแก่แล้วค่ะยายสนมาอยู่ที่นี่เด้อค่ะ เด้อถ้าสำหรับที่ว่าน้องๆลูกๆหลานๆเด็ก ๆ ที่เข้ามาใหม่มาอยู่ใหม่ยายสนจะแฟร์ที่สุดค่ะพี่ๆน้องๆ ในเมื่อเราแฟร์กับเขา เราเปิดใจให้เขา ถ้าเขาใจแคบสำหรับเราอันนั้นยายสนก็ไม่ไม่ไม่ไปดีกับเขาค่ะ พี่ๆน้องๆ อันนี้แหละค่ะ จุดจุดของยายสนที่ว่าทำไมยายสนถึงบอกว่าอันไม่ดีก็มีค่ะ เพราะว่ายายสนจะไม่คบใคร เพราะว่า เราอายุมากแล้วและถ้าเราไปเจอเด็กสร้างบ้านอะไรอย่างกันนี้ยายสนยกมือ bye bye เลยค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า นี่แหละค่ะ คือนิสัยของยายสนค่ะ เพราะว่าในในประสบการณ์ที่ยายสนอยู่มาเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะยายสนจะไม่อ้างอิงถึงผู้อื่นแต่อย่างใดยายสนจะเล่าสู่แต่ประสบการณ์ของตัวเอง ที่ว่ายายสนเคยอยู่มา ในเมื่อเรามีความทุกข์เรามีความทุกข์เราไปพูดให้เพื่อนฟัง แต่เราพูดแย้มๆดูถ้าว่าคนไหนว่าเออคนนี้เขารักเราคนนี้เขาเปิดใจให้เราค่อยพูดค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะแต่พูดก็อย่าพูดให้มากนักเด้อค่ะ เพราะว่ายังไงค่ะ เพราะว่าอยู่ที่นี่เนาะค่ะเนาะเราจะอาศัยได้เฉพาะสามีเด้อค่ะ ถึงผ้าอย่างไรก็ช่างเด้อค่ะ เด้อพี่ๆน้องๆจ๋าสำหรับยายสนเคยเจอประสบการณ์มา ถ้าว่าเรามีปัญหากับสามีค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเราเข้าหาหลวงเด้อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเข้าหาหลวงให้เขาช่วยไปศึกไปปรึกษากับทางหลวงเขาจะมีเขาจะมีสายงานให้เราปรึกษาอยู่ค่ะเราไปปรึกษาตรงนั้นจะดีที่สุดค่ะพี่ๆน้องๆแต่สำหรับ เพื่อนฝูงก็สามารถปรึกษาได้แต่เราต้องดูคนก่อนเด้อค่ะว่าเขามาแบบไหนเขา เราสามารถดูได้ค่ะสำหรับเพื่อนเด้อค่ะเด้อว่าคนไหนจริงใจสำหรับเราคนไหนเขาจริงใจเราก็ปรึกษากันค่ะแต่สำหรับยายสนเด้อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะถ้าหากยายสนพูดผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยค่ะ ประสบการณ์สำหรับยายสนที่ผ่านมาเด้อค่ะถามว่าเคยออกไปไหมเคยออกไปค่ะพี่ๆน้องๆค่ะออกไปออกไปแล้วก็กลับมาหาคุณตาอีกอยู่ดีค่ะพี่ๆน้องๆเพราะว่าเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องกระดงกระดาษเรื่องอะไรนะคะนอกจากสามีของเราแล้วไม่มีคนอื่นช่วยได้เด้อค่ะพี่ๆน้องๆคนไหนที่มาอยู่ใหม่ อะไรอย่างกันนี้ให้คิดให้ดีเด้อค่ะอย่าไปฟังแรงยุของเพื่อนเพื่อนบอกว่าตรงนั้นดีตรงนี้ดีอันนู้นอันนี้ให้ศึกษาดีๆเด้อค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าเพราะว่าอยู่ที่นี่ไม่ใช่บ้านเราเนาะค่ะเนาะพี่น้องเราก็อยู่ไกลเราก็ปรึกษา <coughs> ศึกษาให้ดีให้ดีก่อนก่อนที่จะออกไป เพราะว่าออกไปอยู่ที่นี่เด้อค่ะเด้อทางการของเขาจะช่วยเหลือเราดีมากแต่ว่าสำหรับ ยายสนเด้อค่ะความคิดของยายสนเหมือนยายสนเคยเกริ่นเอาไว้ในอยู่คลิปหนึ่งค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าถ้าเราออกไปแล้วเด้อค่ะทางการเขาช่วยเหลือเราดีค่ะพี่ๆน้องๆเขาไม่ให้เราอดไม่ให้เราอยากแต่สำหรับคนที่ว่าไม่มีภาระอันนั้นไม่เป็นไรค่ะแต่สำหรับคนมีภาระเด้อค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าอย่างยกตัวอย่างอย่างว่าสมมุติยายสนยายสนมีลูกอยู่บ้านยายสนมีพ่อมีแม่อยู่บ้านยายสนจะต้องส่งเสียเขาเหล่านั้นอยู่นะคะเด้อถ้าว่ายายสนออกไปอยู่แล้วทีนี้ในการที่ว่าหลวงเขาเช่าบ้านให้เราอยู่เด้อค่ะเด้อเราจะออกครึ่งหนึ่งสำหรับคนตกงานหรือว่าไปโรงเรียนหรือว่าอะไรฝึกงานอย่างนี้นะคะ ได้เงินเดือนเดือนหนึ่งแล้วทีนี้เขาช่วยครึ่งหนึ่งแล้วค่ะค่าอยู่ค่ากินค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะอะไรอย่างๆไม่เหลือค่ะอันนี้แหละค่ะครอบครัวของเราที่ว่ารอเราอยู่เนาะค่ะเนาะรอเราอยู่อันนั้นจะเดือดร้อนค่ะพี่ๆน้องๆยายสนถึงมาพูดมาคุยให้พี่ๆน้องๆได้ฟังว่าให้คิดให้ดีเด้อค่ะอย่าไปหลงคำพูดของคนอื่นให้กึกให้ดีให้กองดีๆที่ยายสนพูดมายายสนเอาประสบการณ์สำหรับชีวิตของยายสนมาเล่าสู่ให้ฟังทั้งนั้นค่ะพี่ๆน้องๆเพราะว่าตอนยายสนมาอยู่ใหม่ๆนะคะคุณตาจะยากมากยากสุดๆค่ะพี่ๆน้องๆค่ะกระทั่งการอยู่การกินทุกอย่างคุณตาจะเป็นคนยากมากแต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ เพราะว่าคุณตาก็ปรับตัวได้เยอะปรับนิสัยได้เยอะพวกเราก็อยู่กันถึงทุกวันนี้แหละค่ะ เดี๋ยวพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆจะไปฟังคนนู้นคนนี้เด้อค่ะสำหรับคนที่มาอยู่ใหม่ยายสนแชร์ประสบการณ์ให้ฟังทำไมยายสนถึงแชร์ประสบการณ์ให้ฟังในการที่ว่าเรารู้มาบางคนบางท่านก็เพื่อนบอกมามั่งเล่าสู่ฟังมั่งเรารู้มามั่งในวงการของของพวกเราในอยู่ที่นี่เด้อค่ะยายสนไม่อยากอ้างอิงถึงผู้ใดเด้อค่ะอันนี้ยายสนไม่อยากอ้างอิงแต่ยายสนได้ยินมาเด้อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะที่ว่าเราได้ยินมามันมีหลายกลุ่มค่ะพี่ๆน้องๆค่ะอันนี้เรื่องจริงค่ะถ้าไม่ใช่เรื่องจริงยายสนขอ ขอประกันเลยค่ะมันมีหลายกลุ่มค่ะพวกเรามาอยู่ที่นี่เราจะอยู่กันหลายกลุ่มอย่างกลุ่มอย่างกลุ่มของยายสนก็คือว่ากลุ่มเข้าป่าหาเห็ดหรือว่าเก็บผลไม้ขายหรือว่าขายของตลาดนัดจะวิ่งเล่ขายของตลาดนัดหรือว่าทำอะไรอย่างกันนี้อันนี้ เป็นกลุ่มของยายสนพวกเราก็จะปรึกษากันว่าวันนี้ไปทำอะไรกันวันนี้ไปขายของไหมวันนี้เธอทำโน้นทำนี้ไหมเก็บผลไม้ได้กี่ถังพวกเราก็จะคุยกันไปแบบนี้ค่ะอันนี้ในกลุ่มแบบนี้ค่ะ โอเคนะคะคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะคะที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนได้ให้กำลังใจยายสนเสมอมากราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย